คือตอนแรกอะคิดมากเสียงเดิม คือตอนแรกอะหนูก็คิดว่าเสียงหนูเปลี่ยนแหละ แล้วหนูก็เลยแบบลองอัดเสียงดู ฟังมันก็ยังฟังไม่ค่อยออกใช่ป่ะ แต่ว่าคือตัวหนูเองอะ <coughs> หนูฟังอะมันเปลี่ยนชัดเจน แล้ว <laughs> มันตลกอะ เออ พรุ่งนี้ไม่ก็วันนี้แหละ โอ้ชัดเจนแน่นอน ที่เสียงอะเมื่อกี้เดียวแบบไม่ตอนเช้ายังไม่ใช่แบบนี้ <laughs> คือตอนเช้ามันก็จะ อะไรอะ เหมือนปกติอะแหละ เสียงเปลี่ยนจริงลูกจริงมัน ไม่รู้อะเวลามันพูดอะไรอะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่มันจะรู้สึก แอะแอะอยู่ตรงเนี้ย เออ แล้วก็แบบตอนเช้าอ่ะเหมยก็ตื่นมาด้วยแบบ คือเวลาเหมยตื่นมาเหมยจะคอแห้งอยู่ละ ก็เลยคิดว่า อาจจะแบบว่าไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ย ก็เลยโอเคลงไปกินข้าว แล้วก็กินข้าวเสร็จขึ้นมา เห็นประกาศคะนิ้ง คือก็นอนด้วยกันอยู่ทั้งคืนน่ะ <laughs> แล้วก็นั่งรถมาด้วยกัน แล้วก็แบบกินข้าวด้วยกัน เมื่อคืนก็นอนเล่นโปเกมอนด้วยกัน แล้วก็ถามว่าเออพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมอะไรเงี้ย มันก็บอกไปอะไรเงี้ย แล้วเราก็เห็นมันก็เตรียมตัวอะไรเสร็จละ แล้วก็เราก็คิดว่ามันไปโรงเรียนแล้วใช่ไหม ก็เลยแบบ คือเหมยไม่ไป เพราะว่าเหมยจะรอดูอาการ เพราะเหมยเสียงสูงมาก เหมยกินน้ำแก้วเดียวกับพี่มัมมิ้งไง เออ ก็แบบ คือทุกคนก็อยู่ด้วยกันบนเรือนั่นแหละ คนก็อยู่ด้วยกันบนเรือ ก็เลยแบบว่า เออ เราน่าจะเสี่ยงสูง เรารอดูอาการดีกว่า แล้วพอขึ้นมาไม่เห็นคันนิ้งแล้ว แต่เห็นประกาศละ เอาละ ฉันต้องตรวจ <laughs> แต่ว่าก่อนลงไปกินข้าวอะ ตรวจไปรอบนึง เป็นลบใช่ป่ะ แล้วทีนี้ขึ้นมา เหมือนตอนแรกไม่เห็นคันนิ้ง มันนอนขดอยู่ ก็คือมัน คือประกาศไปแล้วว่ามันติดอะ แต่มันยังนอนอยู่ห้องเดิมอะ ก็เลย ต้องทำใจยอมรับละ <laughs> แต่มันใส่แมส2ชั้นนะ ใส่แมส แล้วก็แบบ ตรวจไปอีกรอบนึง แล้วก็ตรวจอีกรอบนึง ไม่ เหมยตรวจไปรอบนึง ตอนก่อนลงไป ก็คือก่อนที่จะรู้ว่าคันนิ้งติด ขึ้นมาอีกรอบนึง ก็เลยบอกแชมพูว่า เอ้ย แชมพูคันนิ้งติดนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วแชมพูก็เลย ตรวจ แล้วแชมพูก็ขึ้น2ขีด คือในห้องอะนอนกัน3คนนะ มิวไม่ได้อยู่ นอนกันเป็นคันนิ้งแชมพูแล้วก็เหมย ก็เลยปลุกแชมพูให้ตื่น แล้วแชมพูก็ขึ้น2ขีด อันแรกเลย แล้วเหมยก็แบบ โอ้ my god ก็เลยลองตรวจอีกอันนึง ก็เป็นอันที่2 อันที่2เนี่ยไม่ติด เหมยไม่ติดนะ แล้วเหมยรู้สึกว่าไม่ไว้ใจ เหมยก็เลยตรวจอีกอันนึง และอันที่3เนี่ย มันขึ้นจางๆ อันที่สามมันขึ้นจางๆแบบโอ้ตายละไม่น่ารอด แต่ว่าแบบมันจางมากคือถ้าไม่สังเกตไม่เห็นถ่ายรูปออกมาจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็เลยตรวจอีกอันหนึ่งอันที่สี่ ปรากฏว่าไม่ติด อันที่สี่ไม่ติด แล้วก็แบบว่าอันที่ห้าเป็นยี่ห้อที่ ขึ้นชื่อว่าแม่นก็ไม่ติดเหมือนกัน ก็คือวันนี้ตรวจไป อีกตอนเย็นเมื่อกี้อีกอันนึงแบบว่าตื่นมาแล้วโอ้เสียงฉันไม่ไหวแล้วก็เลย อะไรนะ <coughs> ตรวจอีกอันนึง ปรากฏว่าก็ไม่ขึ้นอยู่ดีก็สรุปก็คือวันนี้ตรวจไป5อัน ตรวจไป5อัน ขึ้นอันเดียวแบบจางๆ ก็เลยคิดว่า อันนั้นอาจจะ error ก็ได้แต่ว่าไม่รู้พรุ่งนี้ <laughs> จะเป็นอย่างไร <laughs> ให้คุกกี้ทำนายกัน โอ้ยนะแต่เสียงนี้แบบ <laughs> ไว้กันพรุ่งนี้จะจบแต่ไม่น่ารอดจริงครับ ตรวจลำคอไปแล้วดีนะวันนี้แบบ ไม่ไปโรงเรียนอะเพราะว่าวันนี้ตั้งใจจะไปโรงเรียน แล้วก็แบบว่าโห เจ็บคออะ ก็เลยแบบ ไม่ไป พอบอกครูเรียบร้อยครูก็ให้กักตัวเรียบร้อย เสียงหนู error แล้วนะจริง คือแบบ ยังไงมันก็ติดอะแหละเพราะว่า เหมยกับ เอ้ยชมพูคณิ้งอะไรเงี้ย ก็นอนกับเหมยด้วย ถ้าพรุ่งนี้เป็นอย่างไร อนาคตพิ้วไว้ละลาง แต่เสียงอะ เพื่อนเหมยก็เป็นอย่างนี้แหละแบบคือตรวจเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นแต่ว่าเสียงอะเปลี่ยนแล้วแล้วพอแบบมันเริ่มเปลี่ยนเยอะๆอะ อีกวันมันจะขึ้นว่าเหมยคิดว่าพรุ่งเนี้ยเหมยน่าจะขึ้นแหละ แล้วก็เสียใจมากที่แบบว่าเป็นช่วงนี้เพราะว่า วันนี้วันที่14ใช่ป่ะ ใช่ไหม วันนี้วันที่14แค่2วันก็วันเกิดเหมยแล้ว แล้วถ้าเหมยขึ้นพรุ่งนี้เหมย ไม่สามารถเอาไปไหนได้แน่นอนอะวันที่16อะ ก็เลยแบบเสียใจมากมากที่สุดแบบว่า มีโปรเจกต์หลายอย่างมากที่เราอยากไปแบบบิลบอร์ดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ไป แบบแฟนคลับก็ ตั้งใจทำให้เราก็แบบ เราก็เสียใจมากจริงๆ เป็นวันเกิดที่ต้องติดโควิดอะ ไม่อยากติดโควิดวันนี้ นี่ก็คุยกับพ่อแม่ไว้แล้วว่าเราจะไปที่ไหนบ้าง ก็ไม่ได้ไป โปรเจกต์อยู่นะบางอันบางอันหมดแต่ว่าวันที่17 20เหมยกับเหมยน่าจะหายไม่ทันเพราะว่าเป็นก็น่าจะอาทิตย์หนึ่ง เป็นก็อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ต้องกักตัวอีกอาทิตย์หนึ่ง <coughs> แต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่เป็นก็จะดีใจมาก โอเคไม่หรอก แต่เหมยไม่เคยเสียงไปแบบนี้ แบบว่ากีฬาสีอ่ะ เห็นเป็นวันที่ใช้เสียงเยอะมาก เหมยก็ไม่เป็นอะไรก็เจ็บคอนิดหน่อยแต่มันก็หายแล้วก็เลยคิดว่าไม่ใช่เพราะใช้เสียงเยอะแน่นอน แล้วก็เหมยก็กินยาอมด้วยก็ไม่หายเป็นหนักขึ้น เดี๋ยวนี้โควิด4 วันก็ดีขึ้นใช่มันบางคนก็เป็น3 วันแต่ยังไงก็เถอะมันก็เลยแล้วเพราะว่า วันเกิดอีก2 วันเอง และต้องกักตัวต่ออีกไม่ใช่ว่าหายแล้วก็ ออกไปข้างนอกได้เลยไม่เป็นไรแต่ถ้าอันไหนยังอยู่ตอนที่หายเหมยก็จะไป ถ้าไปได้ โอ้นะต้องเสียต้องไม่เป็นไรต้องไม่เป็นไร โอเคทุกคน ไม่ร้องไห้แล้ว <coughs> แต่ก็ไม่รู้อาจจะไม่เป็นก็ได้แต่ว่า ล่องเรือ กินน้ำแก้วเดียวกับพี่มิงนั่งกับพี่มิงคุยกับพี่มิงตลอดเลยนะไม่ใส่แมสด้วย หลายๆคน แบบเราก็คลุกคลีกันอยู่ในเรือ แล้วก็แบบกินข้าวด้วยกันกินช้อนเดียวกันด้วยแบบ เหมือนมันเมื่อวาน <laughs> เขาเป็นความประมาทของพวกเราเองอะ ก็กินแบบกับข้าวกินช้อนเดียวกันแบ่งๆกันกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นั่งรถ คือมันจะมีกลุ่มที่แบบว่าเสี่ยง คือพอพี่มิงติดอะ เหมือนแบบว่าเขาจะให้ตรวจโควิดกันก่อนขึ้นรถใช่ปะ แล้วพี่ลีนาขึ้นตรงนั้นเลยก็คือนั่งกันอยู่บนโต๊ะแล้วพี่ลีนาก็ตรวจบนโต๊ะแล้วก็มีคนอื่นอยู่ด้วยแล้วพี่ลีนาก็ขึ้น แล้วก็แบบตั้งแต่ตอนนั้นก็เสี่ยงแล้วนะ แล้วก็เหมือนแบบว่าใครใกล้ชิดกับ คนที่ติดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแยกรถไงก็เป็นพวกหนู ที่เป็นเหมยคณิงแชมพู ลาตินพันอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งด้วยกันแล้วก็ไม่มีใครใส่แมสบนรถก็ไม่มีใครใส่แมส <coughs> กลับมาถึงหอก็ไม่ได้ใส่แมส รอดมาได้ทุกรอบรอบนี้ต้องรอดต้องรอดสิโอ้ยหนูก็หวังอย่างนั้นนะหนูก็อยากบอกลูกหลานเหมือนกันว่าหนูอะไม่เคยติดโควิดเลยแบบ ยุคที่มัน ติดโควิดระบาดอะพี่ไม่เคยติดโควิดเลยลูกอะไรเงี้ยก็อยากพูดอย่างนี้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะรอดไหมให้คุกกี้ทำไมกัน